สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำพิธีตัดหางแม่มายกันนะคะ เราก็ต้องทำการเซ่นบอกกล่าวก่อนนะคะ ก็จะมีเหล้าขาวน้ำส้มนะคะ เวลาเราทำอะไรนะคะ พิธีกรรมเกี่ยวกับ น้องช้าง เราก็จะต้องมี การบอกกล่าวเสมอนะคะ บุญรอดก็สนใจน้ำส้มใหญ่เลย โอ้โห น้ำส้มแฟนต้านะคะ แล้วก็จะตัดหางเพราะว่า น้องบุญรอด ชอบจะกัดหางแม่ แล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็เราจะตัดแล้วก็ ทำเป็นแหวนนะคะ ถักให้ แม่ FC ที่ช่วยเหลือผ่านทางไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทยอยขอที่อยู่ แล้วก็ ทักแม่ FC ไปแล้วนะคะ บางส่วน แล้วก็จะทำให้เป็นของที่ระลึกนะคะ วันปีใหม่เป็นการตอบแทน แม่ที่ช่วยเหลืออุปการะแม่มายกับน้องบุญรอดตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ แล้วก็จะมีของที่ติดตัวน้องบุญรอดด้วย เราจะส่งไปให้นะคะ แทนคำขอบคุณสำหรับ ที่เอ็นดูเมตตา น้องบุญรอดกับแม่มายนะคะ ก็ส่วนเหมือนเดิมนะคะ เราต้องไปเบี่ยงเบนความสนใจก่อน แล้วก็ มาตัดหางแม่นะคะ ไม่งั้นลูกก็จะซนมากๆ อันนี้ก็จะต้องทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อควานมาดูหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะส่งให้แม่ FC ที่เราขอที่อยู่นะคะ ผ่านทางไลน์ทั้งหมดเลย ใช้เป็นหางของแม่มาย นะคะ แทนคำขอบคุณที่เมตตาน้องบุญรอดตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ
กินกล้วยกินกล้วยต่อ
แล้วก็เป็นของที่ติดตัวน้องบุญรอดมาด้วย เราก็จะให้ไปด้วยนะคะ แทนคำขอบคุณ
เอากล้วยกิน
เด็กชายก็จะคึกๆประมาณนี้นะคะ
เอากล้วยกิน
แล้วก็จะ แหวนหางช้างก็จะเสริมสิริมงคล ใส่เกี่ยวกับโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยอ้วนอ้วนน้องน้องน้องอันนี้ละอ้วน
ก็ไหนฮะ
ดื้อมากเลย ดื้อมากเลย นี่มาฉก
เดี๋ยว
กะละมังหางคว่ำไปแล้วหนึ่งที
มากินกล้วยมากินกล้วยมากินกล้วย
เป็นสิริมงคลนะคะทำมาค้าขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะสำหรับ
อืม อืม
แหวนหางช้างนะคะ อันนี้แล้วก็มาชมศึก
อ่า
แย่งกล้วยแม่กับลูกนะคะ ไม่รู้ใครจะเร็วกว่ากัน แต่ลูกตอนนี้คือซนมาก น้องบุญรอดซนสุดๆซนสุดแล้วตอนนี้ค่ะ เมื่อกี้มาคว่ำกระมังหางของแม่ไม้ไปแล้ว
อืม
ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ต่อหนึ่งเชือกก็จะมีประมาณ 400-500 เส้นได้เลย
บางเชือกก็ไม่ถึง
บางเชือกก็ไม่ถึงค่ะ ถ้าความหนาก็จะหนาอยู่ค่ะ แข็งอยู่พอสมควร ตอนนี้เราก็หัดใส่โซ่น้องบุญรอดแล้วนะคะ เพื่อที่ตอนโตเขาจะได้คุ้นชินนะคะ ไม่ได้เป็นการทารุณแต่อย่างใดนะคะ เราก็ฝึกน้องเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ
อืม อืมน่า
แม่ควานเหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เวียนหัวกับน้องบุญรอดมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้เราพาน้องชายน้องบุญรอดมาด้วยนะคะ ไม่มีอาการกลัว เลยแต่งงมาก
อันนี้อ่ะ
โอ้ยลมแรงมาก
เออตัวอะไรนี่ เออ โอ้นะ อ้า
รอดก็จะห่วงแล้ว อย่าให้โดนนะ อย่าให้โดนนะ เราบุญรอดเร็วมาก
อ่ะ เป็นอะไรไม่กลัว กลัวนะเถอะกลัวนะเถอะ
<laughs> จะคว้า ไม่ใช่ลูกบอลหนูนะบุญรอด
กลัวนะเถอะ โอ้ย
ว้ายเกือบไม่ทัน เร็วมากบอกแล้วว่าเร็วมาก นะคะ แล้วก็สำหรับแม่ FC นะคะ ที่ เคยช่วยเหลือน้องบุญรอดผ่านไลน์แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งที่อยู่นะคะ สามารถแจ้งทางไลน์ของพ่อควานได้เลยนะคะ เป็นของขวัญแทนใจปีใหม่จากครอบครัวน้องบุญรอดนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะตกหล่นแม่ๆบางคนนะคะ ไปก็สามารถแจ้งเข้าไปใหม่ได้เลยค่ะว่า เคยช่วยเหลือบุญรอดนะคะ เพราะว่าเราอยากให้จริงๆ แทนคำขอบคุณก็ไม่รู้มีสิ่งใดตอบแทนให้แม่ FC ที่ทำได้ก็ ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นของขวัญเล็กๆ อาจจะไม่ มีมูลค่าไม่มากนะคะ แต่ก็เป็นมูลค่าทางจิตใจสำหรับครอบครัวเราที่มอบให้นะคะ
ปั๊บปั๊มบุมบุมบุม
เพราะว่าช่วงแรกๆที่น้องบุญรอดเกิดเรา ต้องการกำลังใจอย่างมาก แล้วก็ค่าสนับสนุนน้ำนมที่แม่ๆให้มาก็เป็นกำลังใจที่ดีที่ให้น้องกับแม่ไม้เติบโตมาถึงทุกวันนี้นะคะ เป็นหนูน้อยที่หนังย้วยแล้วก็อ้วนขึ้น ขาก็ปกติแล้ว ผิวหนังก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็ได้แม่ FC ช่วยนะคะ ถึงมีทุกวันนี้
นั่น ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
วันนี้ก็ขอลาไปด้วยคลิปนี้นะคะ
จะโวยวายนะกูตอน
แล้วก็เดี๋ยวถ้าคลิป หน้าเราจะมาอัปเดตการทำแหวนให้แม่ FC ดูนะคะ ว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องบุญรอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ